สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตรวจเช็คตัว magnetic นะฮะแบบง่ายๆนะฮะดูว่ามันใช้ได้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ผมเก็บมานะไม่แน่ใจมันใช้ได้หรือเปล่า วิธีการตรวจเช็ค magnetic แบบง่ายๆนะฮะอันดับแรกเลยเราจะต้องเช็คก่อนว่าขดลวดนะมันขาดหรือเปล่านะครับ โดยใช้มิเตอร์นะ ผมใช้มิเตอร์ดิจิตอลแล้วกันนะฮะนี่ครับแล้วก็ปรับมาที่ย่านนะครับ ปรับมาที่ย่านวัดโอห์มนะฮะ จากนั้นก็เช็คนะครับว่ามันขาดหรือเปล่าก็เช็คขดลวดก่อนนะครับทางด้านข้างของมันจิ้มไปเลยครับ ถ้าเราจิ้มอย่างนี้นะครับแล้วมันขึ้นตัวเลขขึ้นมาอย่างเงี้ยแสดงว่ามันไม่ขาด มีโอกาสใช้ได้นะจะบอกว่ามีโอกาสใช้ได้ก่อนนะเพราะว่ามันจะต้องเช็คในส่วนอื่นด้วยนะครับ ส่วนที่2นะฮะเราจะเช็คดูว่ามันสามารถ ดูดหน้าสัมผัสลงไปแตะกันได้หรือเปล่านะฮะ ดูดลงไปแล้วก็จ่าย เอาไปใช้งานได้หรือเปล่าการจะต่อเช็คแบบนี้นะเราต้องมีสายไฟหนึ่งนะครับ สายไฟที่เป็นต่อเข้าไฟ220นะฮะก็เสียบเข้าไปด้านเอาด้านนี้เลยครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ นี่ฮะเสียบเข้าไปแบบนี้ นะครับ ส่วนที่2ถ้าเราอยากจะรู้ว่านะครับมัน จ่ายไปที่โหลดแล้วมันโหลดใช้งานได้หรือเปล่าเราก็ ทดลองนะครับเอาเป็นหลอดไฟก็ได้นะหลอดไฟแบบนี้ นะครับมาต่อเข้าไปอีกข้างหนึ่งนะครับ ต่อเข้าไปเลยฮะ นี่ครับขันเข้าไป กรณีถ้าเกิดว่ามันใช้งานได้หลอดไฟจะต้องติดนะ เราจะได้ชัวร์ว่ามันใช้งานได้จริงนะ ส่วนอันที่3นะครับเราจะต้องมีในส่วนของไฟนะครับที่จะจ่ายให้กับ ขดลวดนะครับ ที่เป็น ขดลวดที่อยู่ด้านข้างนะฮะที่ทำหน้าที่ในการดูดหน้าสัมผัสดูดนะฮะถ้าเกิดสนามแม่เหล็กแล้วทำให้หน้าสัมผัสมันดูดลงนะ เดี๋ยวลองดูนะครับชึบ นะฮะโอเคนะฮะก็มีทั้งหมด3ส่วนนะส่วนแรกก็คือไฟ220นะฮะที่ผมจ่ายให้กับ หน้าสัมผัส ไม่ใช่หน้าสัมผัสนะฮะในชุด ซ็อกเก็ตขาเข้านะครับแล้วก็ ขาออกนี่ผมจะต่อให้เป็นหลอดไฟให้เป็นโหลดนะ สมมติเป็นโหลดนะ ส่วนอันที่3ก็จะเป็นผมจะหลอกมันด้วยเอาไฟจากแหล่งจ่าย220เหมือนกันนะฮะมันลองทดลองเช็คหน้าสัมผัสดูว่ามันดูดหรือเปล่า นะครับมันดูดหน้าสัมผัสลงหรือเปล่านะถ้ามันดูดลงนะฮะไฟติดก็เท่ากับว่าตัว magnetic ตัวนี้ยังใช้งานได้ดีนะฮะเราก็ลองดูว่าถ้าเราปิดถอดปลั๊กออกเสียบใหม่ถอดปลั๊กออกเสียบใหม่เนี่ยมันยังสามารถที่จะ ดูดแล้วก็ปล่อยดูดแล้วปล่อยได้ดีไหมถ้ามันทำอย่างนั้นได้ก็แสดงว่ามันยังสามารถนำมาใช้ได้อยู่นะครับลองดูนะครับ ผมเสียบปลั๊กนะครับปึ๊บ มันดูดได้ดีนะฮะแต่ว่า มันมีอะไรผิดปกติอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า พอมันดูดมาแล้วเนี่ยเหมือนไฟจ่ายออกนะมันจ่ายออกไม่ดีนะครับ เราลองดูอีกทีหนึ่งนะ ผม ขันใหม่นะผมเผื่อผมขันไม่แน่นนะโอเคนะครับ ผมก็ลองให้มันดูดหน้าสัมผัสกันอีกรอบนึงนะลองดูดดูว่าปุ๊บ โอ้โหปุ๊บ ปุ๊บ มันดูดลงได้นะครับแต่ว่าเท่าที่ผมดูแล้วก็คือ อ๋อหน้าสัมผัสมันไม่ค่อยดีฮะ คือมันดูดลงได้จริงใช่ไหมขดลวดไม่ขาดดูดลงได้จริงแต่ว่าหน้าสัมผัสที่มันแตะลงไปนะฮะมันไม่ดีแล้วนะฮะเท่ากับว่าตัว ดีเลย์ตัวเนี้ยไม่เหมาะที่จะนำไปใช้งานนะฮะ ก็คือทิ้งได้เลยครับผม กากบาทแล้วก็ห้ามนำไปใช้เลยครับ ขอบคุณมากครับ